ช่วงหน้าร้อนนะเราก็จะมีกิจกรรมในสวนให้เราทำมากมายนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ วันนี้มีอุปกรณ์ด้วยนะสำหรับ ช่วงหน้าร้อนนะเราก็จะมีกิจกรรมในสวนให้เราทำมากมายนะ งานวันนี้คือเราจะมาตัด หญ้ามุมตรงนี้นะ มุมต้นนูตท้ายสวนตรงนี้นะ เพราะว่าเขาสูง จะท่วมหัวแล้วเราต้อง ตัดเขาออกก่อนสักเล็กน้อย แล้วค่อยเอ่อเอารถ ตัดหญ้ามาตัดอีกทีนะ ไม่ไม่อย่างนั้นมันจะตัดไม่ได้มันจะ ติดรถของเรานั่นเองนะ อันนี้เป็นกิจกรรมช่วง หน้าร้อนนะ ว่าคนไทย มีวิถีชีวิตอย่างไรบ้าง อันนี้คือความจริงละชีวิตจริงของเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะสำหรับใครที่ชอบ ธรรมชาติหรือใครที่อยู่ในชนบท ที่เรียกว่าอะไรนะ อยู่กับธรรมชาตินะคุณก็จะมีกิจกรรม งานเยอะแยะให้ทำอันนี้คือมันยาวจนแบบ ตัดให้ดูนะ มันยาวแบบ ขนาดนี้นะ รถตัดหญ้าไม่สามารถตัดได้นะ วันนี้ก็จะพามาทำงาน มุมตรงนี้นะ มุมตรงกอต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เนาะ ช่วงนี้นะในยุโรปในประเทศเยอรมันที่เราอาศัยอยู่เขาก็จะไปปั่นจักรยานเนาะเป็นวันหยุด หยุดยาวเนาะวันพ่อแล้วก็หยุดตั้งแต่ พฤหัสศุกร์ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต่อเนื่องกันนะวันนี้ก็จะมีกิจกรรม พาลูกมาทำงานในสวนด้วยแต่ว่าลูกก็อารมณ์แบบ เดี๋ยวก็มาช่วยเดี๋ยวก็หนีไปเล่นเกมเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เป็นชีวิต ที่เรียกว่าคุณแม่ ความรักต้องอดทนนานเนาะคนอะไรอดทน อดทนยิ่งกว่าความรักก็คือลูกนะตอนนี้เราไม่ต้องห่วงนะเราก็มีผู้ช่วยของเรานะเจ้า เจ้าแมวดำนะคะก็มาแล้วก็จะชอบมาเสนอนะนั่นนี่สวัสดีค่ะก่อน นี่นี่ดูก่อนเห็นไหมเห็นไหมมีอะไรเนี่ยเวลาแม่มาทำงานตรงนี้หนูก็จะมาช่วยใช่ไหม จริงๆกอหญ้าตรงต้นไม้เนี่ยเขาจะแหวกเข้าไปนอนนะเป็นที่นอนของแมวแต่ว่ามันยาวมากดูสิเนี่ย มันยาวขนาดนี้เลยก็เราก็จะต้องตัดเดี๋ยวใจเย็นๆลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสิเดี๋ยวแม่ไม่ให้กินข้าวนะ นะคะวันนี้ก็มาชมบรรยากาศ เรียกว่าในสวนหลังบ้านของเรากับวิถีชีวิตเนาะว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็ให้มีความสุขกับธรรมชาตินะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เนาะเราย่อม ย่อมหาความสุขได้กับสิ่งรอบข้างของเราเนาะใช่ไหมคะ อยู่กับความเป็นจริงนั่นเองนะอยากมีเงินเราก็แค่ ลงมือทำนะไม่คิดอย่างเดียวนะโอ๊ยเอาไปไปไปอุ้ย นะคะเราก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเนาะที่กำลังจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนหรือใช้ชีวิต ใน โลกใบนี้นะนี่นี่ที่นอนของเขาจริงๆเขาจะอยู่ตรงนี้อาเครา แต่เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวมานั่งทำงานมุมตรงนี้ กับ เจ้าเหมียวเหมียวน้อยที่นอนของเธอฉันจะต้องตัดแล้วนะเพราะว่าหญ้ามันสูงมากไปเนาะกับชมบรรยากาศ สบายๆเสียงนกเสียงธรรมชาติในสวนของเรานะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ในช่องน้อยๆของเรานะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะไปค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.